ครับ
นั่งหอนั่งหอ
ภาพยนตร์บู๊สุดมันมีวลีฮิตว่าช้างกูอยู่ไหน
อันดามาอันดามาอันดามา ติดตามเลยพวกเราติดตามเลยใครเกมอยู่
กับกวนซุปตาตัวพ่อ
ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่
ไม่ใช่ผู้ชาย
ขอใจแลกเบอร์โทร แค่คนโทรผิด
แค่คนโทรผิด ตอบคำดังๆ
จะสนุกมันฮาขนาดไหน พวกเขาจะมาสร้างตำนานบทใหม่อะไรไว้บ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผม และนี่นะฮะก็คือรายการ Hollywood Game Night Thailand
ถูกแล้วถูกแล้วไม่เป็นไร น้องทำก็ได้ รายการที่สนุกที่สุด ปาร์ตี้ที่มาที่สุด Hollywood Game Night Thailand นั่งครับนั่งเลยนั่งเลย วันนี้เอาไม่อยู่หน้าจับปูใส่กระด้งจะบอกให้ เจอกันอย่างนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับ6โมง20 นาทีทางช่อง 3 ต้องขอต้อนรับวงดนตรีที่หน้าตาดีที่สุดในซอยนี้ซีสไมล์ วันนี้ก็เช่นเคยครับมาพบปะกันนะครับกับแก๊งซุปตาดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับปะทะกับกวนซุปตาดาวค้างฟ้า ไม่รู้จะหล่นวันไหน ครับ
นั่งหอนั่งหอ
เป็นหอบอยู่แล้ว ไม่ได้หอบ วิธีหายใจแรง
ผมก็นั่งอยู่ ผมก็นั่งฟังพี่พูดอยู่
เรา
นึกว่ามีงูเห่าอยู่ตรงนี้
อะไร เบอร์ด้วยจ๊อบอะไรมันสะกิดอะไรสะกิดอะไรเดี๋ยวก็โป๊ะเลยเดี๋ยวก็โป๊ะเลย โอ้จ๊อบ ดูเบอร์ด้วยจะมาเล่นกับพี่
ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะ
ไอโน่จะตัวดี หยอกให้หยอกหยอกหยอก
ไม่หยอกล้อหยอกล้อโตมาด้วยกันต้อนรับทีมแรกนะครับคุณเด่นคุณคุณนิ้งและคุณยิหวาครับ หัวหน้าทีมของเขาครับคุณแฮม คุณแฮมทำอาชีพอะไรครับ
ครับปัจจุบันนะครับก็ประกอบอาชีพเปิดร้านอาหารนะครับชื่อว่าร้านฟ้าโรดครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับมีที่สาย2กาญจนาแล้วก็ที่พัทยาลงโป๊ะครับ
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใช่ครับ
ร้านเราเมนูที่แนะนำห้ามพลาดคือ
ก็แน่นอนเลยครับว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเพราะว่าปกติเนื้อตุ๋นจะเป็นเนื้อไทยแต่ร้านเราเอาเนื้อนอกมาตุ๋น
โอ้เป็นเนื้อตุ๋นนะแนะนำเนื้อตุ๋นมีแบบเป็นหม้อไฟไหมแบบว่า
มีครับ
มีครบทุกอย่าง
ใช่ก็มีเสิร์ฟเนื้อญี่ปุ่นด้วยเลย
ของคุณแค่หม้อไฟนะพ่อผมเนี่ยหม้อรวมหม้อรวม
เฮ้ย
ไม่ยอม
รวมอะไร
ก็สั่งแบบประหยัดกินด้วยกันไง
พูดอย่างนี้นะเว้ย
มันว่าพี่
กินด้วยกัน
นี่คือ 1 2 3นี่คือผู้มีพระคุณของผม
ทีมสองบอกแล้วเอาไม่อยู่แน่ๆวันนี้ครับจ๊อบนิธิคุณนีโน่เมธีและตั๊กบริบูรณ์ ขอโทษหัวหน้าทีมของเขาล่วงหน้าเลยครับคุณชมพูสวัสดีครับ คุณชมพูทำอาชีพอะไรครับ
ชมพูเป็นนางร้ายไทยแลนด์ค่ะแล้วก็เป็นนักแสดงช่องด้วย
นางร้ายไทยแลนด์เป็นยังไง
ค่ะ มีการประกวดเมื่อปลายปีที่แล้ว
อ๋อ แล้วก็เป็นนักแสดงอยู่ช่องด้วย
ขอดูได้ไหมขอดูสักฉากได้ไหมฮะนางร้ายไทยแลนด์
อยากได้แบบนางร้ายตบพระเอกนิดนึงได้ไหมฮะ
โอ๊ยตบพระเอก
พี่จ๊อบจะเล่นเหรอ
ไม่
เคยอยากเป็นพระเอกมาตั้งนานแล้ว เป็นโอกาสตั๊กได้เป็นพระเอกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ละครยุคนี้มันต้องมาง่ายๆแบบว่านางเอกเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแห่งดาวดาวหนึ่งแล้วก็ได้เจอกับโยดา
ไม่พี่เขาเป็นนางร้ายไทยแลนด์เขาต้องนางร้ายต้องมีนางเอก
เอานางเอก
ต้องมีนางเอก
ไม่ต้องอายลูกเราคือนักแสดงต้องกล้าเห็นกล้องปุ๊บต้องกล้าแสดงออกน้องเต็มที่
สมมติคุณเนี่ย
เดี๋ยวดูไว้นะ
คุณคือนางเอกนี่คือพระเอกแล้วนางร้ายจะมาแย่งพระเอกจากคุณ คุณถามก่อนเลยว่ามาทำอะไรที่นี่คุณพาเขามาทำไมไอ้นี่เริ่มแบบว่าล็อกแรกแล้วล็อกแรกแล้วก็ดันแบบว่า พูดไม่ได้ ลิ้นจุกปาก พยายามสื่อสารแล้วแต่ลิ้นจุกปาก
โอเค
โอเคนะพร้อม action
รักทั้งคู่รักทั้งคู่ มือ ปองดองก็ได้ไหม
ปองดองกันได้
ได้ทุกคน
เดินมาด้วยกันหนูป้าใส่พอดี
ป้าก่อนเลย
หนูก็หงุดหงิดเลยหนูก็ หงุดหงิดเลย
เป็นนางเอกค่ะ
เดี๋ยวจะหาน้ำมนต์แล้วตะกี้
อันนี้เป็นนางร้าย
คัดคัด Action
5 4 3 2 action มันเริ่ม
ผมไม่มีงานในวงการบันเทิงมานานพี่ นานๆมีงานที
Action
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่
ลิ้นจุกปากลิ้นจุกปากไงถูกแล้วถูกแล้วเล่นเก่งมาก
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่
อ้าวฉันก็มากับแฟนของฉันนะสิมาดินเนอร์กัน
แต่นี่มันแฟนฉัน
แฟนฉัน
มันลิ้นจุกปากมันพยายามจะกระซิบบอกมันพยายาม
เขาลิ้นจุกปากอะเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่ได้
พอแล้ว
พอแล้วโอเค
พอแล้วนะพี่ช่วยฉันด้วย
เอาต้อนรับนะครับน้องใหม่เพิ่งมาปาร์ตี้กับเรานะครับยิหวากับน้องหนิงนะครับ ต่อจากนี้จะไปมาประจำวันไหนที่ตั๊กไม่มาเขามาแน่นอนนะเนี่ยชัวร์นะครับผมอ้าววันนี้แข่งเลยไหม
แข่งเลย
เริ่มเลยนะคุณจริงจังนะนี่เขาคาดหวังนะว่าพวกคุณช่วยเขาได้นะ
แน่นอน
ฝั่งนี้โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับเราเริ่มกันเลยเราแข่งกันหมด5เกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนนะครับที่มีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง 100,000 บาท เริ่มเกมแรกเลยครับแอบดูเลยครับรายการพันผสม เอา2รายการมาผสมกันตอบให้ได้ทั้ง2รายการถ้ารู้กดแล้วตอบได้คะแนน
และมีรายการผสมพันธุ์ไหมฮะ
อุ้ย
อันแน่
ไม่พูดผิดเอาใหม่ไปต่อ
ไม่อันนี้จะออกทีวีอันนี้จะให้เห็นเลยว่าเด่นคุณเป็นอย่างไร
ได้แค่เยี่ยงไรอ่ะเรามาเริ่มในเกมกันดีกว่า
มันเป็นคนกำหนด
เริ่มที่คุณ2คนเลยครับมาคุณตั๊กเด่นคุณครับเจอกันมายืนตรงนี้
สบายมาก
ผมจะเปิดภาพขึ้นมาปุ๊บคุณรู้คุณกดแล้วบอกมาให้ได้ว่า2รายการนี้คือรายการอะไรบ้างพร้อมเตรียมตัว ภาพมา ติดแล้วฮะฝั่งนี้ติดก่อนครับ ไฟขึ้นครับสองรายการ
โหนกระแสตี 10
ฮะ
โหนกระแสกับตี 10ครับ
โหนกระแสกับตี 10ใช่ไหมครับกรรมการ
ไม่ใช่ตีนะพี่นะตี 10ตี 10
ถูกต้องเอาคะแนนไปกับพี่
เดี๋ยว เขาเล่นแล้วนะเขาเล่นแล้วนะ
ผมกดก่อนด้วยนะ
แล้ว
ผมว่าปุ่มมันเสียไปฮะทีมงาน
ไม่ปุ่มไม่ได้เสียไอ้เปียกเสียบปลั๊กไม่ทัน
เปียกเอ้ยเดี๋ยวฝากเสียบปลั๊กเลยนะท่านเนี้ย ผมกดก่อนนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
แม่นมากรู้แล้วต่อไปครับเชิญครับคุณนิ้งกับนีโน่ครับเชิญ สองรายการคืออะไรบ้างครับถ้าพร้อมแล้ว ภาพมา กดแล้วครับคุณนิ้งก่อนครับ
เรื่องเล่าเช้านี้กับ ครัวคุณต่อย
เรื่องเล่าเช้านี้กับครัวคุณต่อยใช่ไหมครับกรรมการ เก่งมากครับคุณเด่นคุณครับเก่งมากครับ จ๊อบครับ
ครับ
เชิญครับ
จ๊อบไวเขาว่า
ต่อไปครับพี่หวาครับเชิญครับ
เขาว่า
พร้อม ภาพมา
กดเลย
อุ้ยกดแล้วกดแล้วฝั่งนี้ติดครับ
สามแซบค่ะแล้วก็ศึก12ราศีค่ะ
สามแซบกับศึก12ราศีใช่ไหมครับ โอ้โห พอมาถึงตะกี้ชนะชนะชนะเลิกเลยไหม
มีอีกหลายเกมมีอีกหลายเกม
อ๋อมีอีกหลายเกมเจอหัวหน้าทีมครับเชิญเลยครับผมคุณชมพูและคุณแฮมครับ พร้อมถ้ารู้แล้วกดครับภาพมา กดแล้วครับชมพูได้ก่อนชมพูได้ก่อน
ข่าวสามมิติ กับไอ้รายการก๊อฟชื่ออะไรวะใช่ป่ะ
รายการกอล์ฟนี่มันคืออะไรนะ
ก๊อฟทิป
หมดเวลา
กอล์ฟทริปกับข่าวสามมิติค่ะ
กอล์ฟทิปกับข่าวสามมิติใช่ไหมครับกรรมการ ยังไม่ใช่ครับคุณแฮมครับคุณรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ อ๋อ ของข่าวสามมิติกับของฝากนักกอล์ฟ
ข่าวสามมิติกับของฝากนักกอล์ฟใช่ไหมครับกรรมการ ถูกต้องมีของฝากนักกอล์ฟ โอเคฝั่งนี้ยังได้คะแนนอยู่ครับไม่ต้องห่วง เราเหลืออีก2ข้อเดี๋ยวจะเชิญตัวจี๊ดโดยที่หัวหน้าทีมจะเลือกลูกทีมมาปะทะกันฝั่งนี้ก่อนเลยครับ
แน่นอน
อันนี้เลือกง่าย
คุณเด่นคุณเลยครับ
คุณเด่นคุณครับเขาส่งเด่นคุณเราส่งใคร
คะแนนเท่าไหร่แล้วคะแนนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วครับ
ทำอะไรนะอันเดียวกันเหรอ
4-0
เดี๋ยวแข่งเล่นเหมือนเดิมอีก2ข้อ
ตัก
เด่นคุณมา ต้องเจอกับผม
พร้อม ภาพมาก
ด อ่ะ
เดี๋ยว ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
จะเอามือจ่อไว้เพื่ออะไร
เด่นคุณถ้าคุณตอบไม่ได้คุณตั๊กมีสิทธิ์ตอบ
คดีเด็ด
อะไรนะ
คดีเด็ด
คดีเด็ดกับ
เปรี้ยวปาก
คดีเด็ดกับเปรี้ยวปากใช่ไหมกรรมการ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คดีเด็ดกับเปรี้ยวปากครับ
เปรี้ยวปากก็ใช่
เปรี้ยวปากก็ใช่อีกอันหนึ่ง
เปลี่ยนจากคดีเด็ดเป็นอะไรนะ
เปรี้ยวปากเป็นเปรี้ยวจี๊ดป่ะเปรี้ยวจี๊ดป่ะ
ไม่ใช่ เปรี้ยวปากถูกแล้ว
เปรี้ยวปากก็ใช่แต่ว่า
เปรี้ยวปาก
อ๋อรายการนี้เลยฮะคดีพลิก
มา เห็นพริกอยู่บนโต๊ะใช่ไหม คดี
มันมีเปรี้ยวปากก็มีแน่นอนแต่คดีอะไรเท่านั้นเอง
คดีเด็ด
อะไรวะ
คดีเด็ดที่สุด
เอาไปรุ่นอาเธอร์กันแล้วกันเด็ดสระตี
ขอบายพี่
ฮะ
บายยาก
ยาก
อ่ะบาย
เตรียมตัวกดนะ คุณเต๋อและคุณจอยพากินเที่ยวกับเรื่องเล่าสุดฮาของข้าราชการตำรวจคุณเด่นคุณชื่อรายการ
รายการเปรี้ยวปากกับคดีเด็ดบันทึกลับ
บางคดีเด็ดบันทึกลับครับยังผิดอยู่ครับ
ครับตักแล้วครับตักได้แล้วครับตักได้แล้วครับ
ตักครับ
ตักครับรอแป๊บนึงครับตัก
อันนี้ขอบอกว่าตอนจบของรายการเนี้ยมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย2คำลองทายกันดู คดีเด็ดอะไรครับ
Secret File เหรอ
Secret File ครับ ใช่ไหมครับไฟล์คือบันทึกลับ ถูกต้องให้ภาษาอังกฤษดีมากเลยอ่ะ
ถูกต้อง
แต่ว่าเมื่อกี้เขายังไม่กดนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้เขายังไม่ได้กดเลยอ่ะ
นี่ไงเขากดแล้วนี่ไง
อ่ะก็คุณตอบผิดไง
โอเค
ทำไมอยากชนะมากเลยหรือไง ได้ไปกี่ข้อเนี่ย ทั้ง3ข้อแล้ว
ไม่ยอมตั้ง
แบ่งกันบ้างดิวะ อยากเล่นเอากัน เอาตายเลยเอาตายเลย
อ่ะตัวจี๊ดคู่สุดท้ายครับห้ามซ้ำเดิม เอาใครครับยิหวากับคุณจ๊อบครับเชิญสองรายการนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าง่ายมากพร้อมแล้ว มา ฝั่งนี้กดก่อนครับ
Hollywood Game Night Thailand แล้วก็ Take Me Out Thailand ค่ะ
เอาสองคำตอบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ไม่เป็นไรเรายังมีอีกเยอะเรายังมีอีกเยอะ
ก็ยังเหลืออยู่เยอะครับ
แล้วไปจับขาเขาทำไมอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
สบายๆนี่เขาเรียกว่าโปรยลำใช่ไหมโปรยลำให้ปลามาออเลยเดี๋ยวค่อยยกยอทีเดียว ตอนนี้ทีมคุณแฮมนำอยู่5-1 คะแนนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับกับเกมหนังดังหลังเต๋า ภาพยนตร์บู๊สุดมันมีวลีฮิตว่าช้างกูอยู่ไหนอันตรายอันตรายอันตราย
จริงจังเลยพวกเราจริงจังเลยแข่งเกมอยู่